สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับแหวนทองฟอร์ดปทุมนะคะมื้อนี้แหวนรีวิวรถนะจ๊ะด้านหลังแหวนเองค่ะ เจ้ายักษ์ใหญ่ตัวนี้นะคะก่อนจะไปชมรีวิวรถรอบคันเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งสเต็ปโชว์กันสักหน่อยนะจ๊ะยืดเส้นยืดสายเนาะก่อนเขาคลิปไป
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไร คนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบาย ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมทำไมสุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย
จ้ามื้อนี้แหวนเองนะคะ จะมารีวิวรถตัวด้านหลังแหวนเอง ก็จะเป็นตัว Wildtrak นะคะ ขับเคลื่อน2ล้อ ราคาอยู่ที่ 132,000นะจ๊ะรุ่นนี้จ้ะ ตัวนี้นะจ้าแหวนกระแตงไปส่งลูกค้าแถวภาคอีสานเฮาเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งชุด วายบอดี้นะจ๊ะหน้า F150 ทรงเมการอๆดูๆแบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งนะจ๊ะว่ารอดูขนาดใดเริ่มจากด้านหน้าเลยจ้ะ ด้านหน้าเฮาเด้อจ้าตัวนี้แหวนเองก็เปลี่ยนตัวติดตั้งเพิ่มเติมนะจ๊ะตัวสกู๊ปของฟิตนะจ๊ะเป็นสี two-tone นะจ๊ะเป็นสีดำตัวรถตัดกับดำด้านมีตัวแรดสีตัวรถนะจ๊ะหรือสีดำเงานะจ๊ะ ถัดลงมาด้านล่างนะจ๊ะ จะเป็นตัวกระจังหน้าอักษร FORD ใหญ่ๆงามๆยังสีเลยจ้ะใส่ไฟ LED ให้พร้อม3จุด รีวิวตอนกลางคืนนะจ๊ะเนี่ยหนูรีวิวตอนกลางคืนเนี่ยไฟแหงส่องสว่างดีพอเบาเรื่องไฟนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งไฟมาแต่งจ้ะ คันนี้ก็ติดตั้งไฟมาแต่งให้เพิ่มเติมนะจ๊ะอันนี้ daylight มันมาจากโรงงานนะจ๊ะอันนี้เพิ่มขีดฉลามให้ไฟวงแหวนหลอดลูกแก้วสีแดงเขาจะเลือกเป็นสีน้ำเงินก็ได้คือจังคลิปอื่นแหวนเนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งด้านหน้าเรามาเบิ่งกันชนรอๆแบบนี้เลยจ้ะของ Hamer เลย มีไฟตัดหมอกมีเซ็นเซอร์น้ำนะจ๊ะตัวนี้ เซ็นเซอร์4จุดเลยจ้ะตัวนี้ มาเบิ่งด้านข้างกันเนาะจ้าด้านข้างตัวนี้ก็จะใส่ตัวชุดวายบอดี้นะคะก็คือตัวนี้จะเป็นมีโปรงขางเฮ็ดจากงานไฟเบอร์นะจ้ะโปรงใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ะมีขีบตรงนี้จะเหมือนโตแรปเตอร์เลยนะจ้ะพร้อมกับซุ้มล้อตรงนี้ขนาดใหญ่จ้ะ พิเศษเลยจ้ะเดี๋ยวเบิ่งด้านล่างนะจ้ะขั้นนี้จะยกขึ้น2นิ้วนะจ้ะตัวนี้ยกขึ้น2นิ้วล้องก่อนให้จ้ะ แล้วตัวนี้ เขาก็จะเปลี่ยนแม็กนะคะขอบ20นะจ๊ะ แม็กลบ44จ้ะที่เขาต้องร้องก่อนหรือเพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนแม็กตรงนี้เพื่อที่จะให้มันสมดุลกับตัวเขาเปลี่ยนชุดวายบอดี้นะจ๊ะตรงนี้เขาจนชุดวายบอดี้เสร็จเนี่ยเขาต้องมีร่องก่อนแล้วก็เพื่อจะให้มันรับกับตัวล้อถ้าล้อล้นแบบนี้ต้องชุดวายบอดี้เลยจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะค่ะ ตรงไฟจ้ะไฟข้างตรงนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะจ๊ะเป็นไฟ LED จ้ะสวยงามเลยจ้ะมีไฟส่องเท้าน้ำเวลาเขาเปิดประตูนะจ๊ะตัวนี้ มันจะขึ้นไฟ พิเศษรุ่นนี้นะจ๊ะจะมีระบบ keyless นะจ๊ะโดยที่ว่าเวลาเขาเปิดประตูกุญแจอยู่น้ำเฮานะจ๊ะตรงนี้เขาก็สามารถที่จะล้วงมือเปิดได้เลยจ้ะตรงนี้ เวลาเขาปิดนะจ๊ะเขาก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ มันจะมีปุ่มๆตรงนี้นะจ๊ะเขาแตะเลยสำหรับด้านบนนะจ๊ะของรุ่น Wildtrak นะจ๊ะมันจะมี เล่าหลังคามาให้จากโรงงานด้วยจ้ะรับน้ำหนักได้100 กิโลรับน้ำหนักได้จริงก็คือแหวนรีวิวตรงคลิปก่อนหนาเนาะจ้ะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมให้เป็นเบ้ามือจ้ะเบ้ามือจับกันร้อยนะจ๊ะตัวนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านหลังกันเด้อจ้ะด้านหลังก็ตีโป้งข่างแบบนี้สวยๆเลยจ้ะ ของวัชุดวายบอดี้เพิ่มสติกเกอร์คำว่าแรปเตอร์ตรงนี้ให้สวยๆเก๋ๆเลยจ้ะแล้วก็ตัวของที่มาจากโรงงานนะจ๊ะมันจะเป็น sport bar เนาะแต่ว่าตัวนี้แปลงแต่งให้มันเข้ากับเซ็ตกับสุดมันเลยดูๆเลยจ้ะเป็นสไตล์เมกาเลย ตรงนี้เขาเลยเปลี่ยนเป็น โลบาเล็กนะจ๊ะของ Hagen นะจ๊ะตัวนี้ มี rack ตรงนั้นใส่ของได้เลยจ้ะโอ้ยสวย เซลล์รีวิวเอวก็อยากได้แล้วจ้าบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไฟนะจ๊ะไฟ LED จ้ะตรงนี้เป็นตัว C ติดตั้งตรงนี้เปลี่ยนนะจ๊ะเปลี่ยนจากไฟเดิม ด้านท้ายตรงนี้ ด้านท้ายตรงนี้ก็จะติดฝาท้ายเพิ่มเข้าไปนะจ๊ะคำว่า FORD จ้ะตรงนี้ รุ่น Wildtrak ก็จะมีตัวกล้องนะจ๊ะเช่นเคย ตัวนี้เขาจะเอาตัวฝาท้ายเนี่ยจ้ะให้มันรับกับชุดตัว Wildtrak เนาะจ้ะเพราะว่า Wildtrak เขามีกล่อง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาตัวรุ่น XLT สิจ้ะเขาก็สามารถที่จะเลือกเป็นตัว O ตรงนี้ที่บ่ต้องเว้าโลโก้เลยก็ได้จ้ะ แล้วก็ลืมเปิดฝาท้ายเบิ่งอีกเนาะรุ่นนี้กับพิเศษเนาะจ้ะแหวนมากๆโอ้ยเบาหลายปึ๊บ เวลาปิดฝาท้ายกับมือเดียวเลยจ้ะ รุ่นนี้พิเศษจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งด้านล่างนะจ้ะด้านล่างนี่ก็ติดกันชนเหล็กนะจ้ะเพิ่มเข้าไปเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานเขากาถอดมาติดตั้งกับตัวกันชนเหล็กได้เลยจ้ะตัวนี้4จุดตรงนี้จ้ะ ใส่งานได้ปกติเด้อค่ะลูกค้า จ้ามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย